สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ ที่เท่าไหร่นะครับเฮง
26ว่า
นี่25 26
26ถึงว่า
อ๋อ26อ่ะ
26
<laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ผมจริงๆแล้วผ่าต้นตาลตรงนี้ครับที่ผมมาขุดเนาะ เห็นทุกวันเลยแหละครับ แต่พักหลังนี่มันก็ค่อนข้างจะ เหลือน้อย แต่ก็ต้นที่ผมมาร์กเอาไว้นี่คือต้นที่ผมตัดใบไว้ได้ตั้งแต่แรกเลยครับ นี่ มันก็ยังยาวอยู่ก็ลึกอยู่ครับนี่ก็ประมาณก็จะเห็นโคนนั่นแหละ ทีนี้วันนี้ผมจะลองใช้วิธีนี้ดู นี่เมื่อกี้ก็เพิ่งขุดเพิ่งจะ ถึงโคนนะเพื่อจะให้ท่าน ได้ลองทำเองเอานี่มาดิ วันนี้ผมจะไม่ขุดขึ้นเลยนะครับ ผมจะตัดสั้นลงไปอีกนิดนึงไม่ลึกไม่นิดอะให้เยอะเลยแล้วผมก็จะฝังดินไว้ แล้วผมดูที่ว่าผมเข้ามาอีกสักประมาณ ผมให้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งผมจะลองว่าเขาจะขึ้นไหมแต่ถามว่าเขาจะตายไหมไม่ตายแน่นอนครับเพราะว่ารากเขายังอยู่ใต้ดินผมจะไม่มันไปให้ดินไปถึงดินเขา เอาลองตัดดูพร้อมกันครับผมตัดประมาณนี้เลย ให้สั้นลง ไป เอาเลยคุณ
อย่าบอกนะว่าจะเอานี้ไปปลูก
ไม่ต้อง
เอา
<laughs> ผมจะให้อยู่ประมาณนี้เลยครับ ดูว่าเขาจะขึ้นมาไหมประมาณ1 เดือน ที่ผมทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับเพราะตรงนี้อย่างน้อยนี่ ต้นตาลแถวนี้จะหมดไป เพราะว่าลุงเขาจะต้องทำลายทิ้งอะเนาะ ก็จะได้อยู่เหมือนกันครับถามว่าจะได้ไหมจะได้ ก็ผมก็จะเอาดินกลบไว้ก่อนเหมือนเดิม <coughs> อ่ะอย่างเอาไว้ <coughs> กบไว้นิดนึงเอาพอให้เขานั่นแหละแล้ว ถ้าฝนตกมาเลยเขาจะขึ้นมาไหมนี่เราต้องทดสอบ เหมือนกับควบแน่นข้างในเลยเหมือน นี่แหละ <coughs> พอเขาแตกวงแตกใบมาโอเค เราค่อยมาว่ากัน กบไปเลยนี่วิธีทดลองนะครับ เราต้อง เอาหลายๆอย่างเพราะมีเวลาอยู่ <coughs> อย่างนั้นถูกมา ไม่ต้องเอานั้นมากเอาให้เดี๋ยวพอก่อน ให้เขาขึ้นมาได้
จะทำยังไงต่อนะครับตอนนี้ถมดินแล้วนะครับ
ไม่ต้องโถมแล้ว
อ้าว
เอาไปแค่นี้พอ นี่เขาจะขึ้นมาไหม
มันอาจจะ กระโดดถมดินไปมันอาจจะขุดยาก
อีกประมาณ หรืออาทิตย์หนึ่งเรามาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ ลองดูครับ แต่คงไม่ตายแน่นอนเพราะว่ารากเขายังอยู่ข้างล่าง ประมาณนี้พอแล้ว ดูนะครับว่าประมาณ อาทิตย์นึงผมก็จะมาดูอีกทีนึง ก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เนาะ ก็มาดูทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตามมาหน่อยที่แห้งๆนี่ครับนาข้าวนา
บรรยากาศดีมาก
นี่ก็กำลังเขียวก็จี นี่ครับที่ผมตัดไว้ผมจะตัดให้มันสั้นลง ตัดทิ้งไว้เฉยๆนี่แหละครับ มันก็อย่างน้อยนี่เห็นไหม
ถ้าเราขุดมาทั้งหมดนะ
ลมละติละจะนี้ครับ เนี่ยรอยผมตัดไว้หมด นี่ครับ ให้เขาจะขึ้นมาใหม่
อ๋อ
นี่ครับเขาจะได้ไป ประมาณนี้เลย ทุกอย่างครับ ไม่ลองไม่รู้ ทีนี้ว่าการที่เรา มาทำ แบบนี้ให้นี่ครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ท้าทายครับ เขาบอกว่าตาลเป็น คือต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ปรับเปลี่ยนอย่างที่เขาว่า แต่ก็ ไม่ใช่แหละครับจริงๆก็อยากจะเหลือไว้ทั้งหมดเลย ในคุณลุงเขาก็จะโละ แล้วก็ไปนั่นไม่ได้แต่เขาก็อนุญาตทุกอย่างนะครับเนาะ นี่ครับเสียดายครับเพราะมันมี ปลูกในที่ร่มที่ไร่ ก็สบาย นี่ฮะกำลังแตกใบแตกหน่อ นี่คือธรรมชาติเขาขึ้นมา ติดตามกันไปเรื่อยๆครับท่านที่รักตาลโตนดนะครับหรือว่าท่านที่รักบอนไซ ควบแน่น หรือว่า เลี้ยง รากในกระถางเนาะเองเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะทำคลิป ส่งให้คณะท่านได้ดู ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ